สวัสดีครับผมมื้อนี้มาเฮ็ดแนวกินกินครับกับไอ้อาร์ตลั่นทุ่ง ไปไป
ครับ
ไปสร้างวีรกรรมหยังไว้เมื่อคืนนี้
บ่มีครับ
บ่มีบ่มีครับ
แล้วว่าเฮ็ดได้กินซอยนุ๊กเกอร์ครับ
ไปบุญม่วนม่วนมื้อนี้ อันนี้
เอาคั่วไหมเอาคั่วไหม
เท่งครับผม เท่งเท่งหยังนี่
เพลงเถิดเทิง
<laughs> ใส่การใส่พริก
หน่อยพอบ่
โอ้ยเอ๊ะกินวันเล็กน้อยกินเลย
บ้าบ่หมกฮุงเนี่ยเนาะพอยิ้มตา
อ๋ออ๋อตำตำบักหุ่งโซ่วันนี่
เอาจวดๆเลยจวดๆ
มา
จวดๆเลยลงหลายๆ
บ่ว่าบ่ซั่น
อุ้ยคักแล้ว
พักแล้วบ่ได้ได้ซำนี้เนาะ
ครับแล้ว
อันนี้ดีอันนี้ดี
สมัยก่อนเขาสิเบิ่งการตำสากอยู่นะครับ โอ้แดงเครื่อง ฟันหมกม่วงก่อนแล้วเดี๋ยวต้องฟันตำก่อน เจียดไป
ทำนี่ละเดี๋ยวทานห่วง
สับหมกม่วงครับผม เอาว่าสิมาเฮ็ดอัน
เอาจำ
ก้อย ก้อยจั๊กจั่นเนาะโอ้บ่แม่นก้อยอิหยังก็
ก้อยนั่นล่ะ
ค่อยๆ
ก้อยก้อยจั๊กจั่น
ก้อยใส่หมกม่วง
นะครับ เตาแก๊สก็เป็นเก่าๆแหน่จักหน่อยครับผมนี่ครับผม เราก็สิเอาจั๊กจั่นลงไป
ปกติ
คั่วคั่วให้มันสุก
ใส่น้ำมันหรอวะ
อ๋อ คั่วใส่น้ำมันบ่
อืม
บ่ได้ล่ะ
บ่ล่ะเขาใส่น้ำนี่ล่ะ
ใส่น้ำ
ใส่น้ำมันก็ดีมันจั่งกรอบ
ใส่น้ำมัน
ใส่ใส่น้ำมันก็ได้
แต่ว่าใส่น้ำนี่แหละครับได้เติมน้ำแล้วไปเบิ่งอันไอ้เท่งเถิดเทิงครับผม โอ้บ่แม่น เท่งซื่อๆนั่นล่ะ ใส่หยังไปแหน่ล่ะ
อืมน้ำปลาบักนาว ก็ได้ยินใส่หมดแล้วใส่หมดแล้ว
ผงชูรส ปลาแดกในปรุงก่อนเดี๋ยวคนก่อนเอาตอนใส่นำ
นัวอยู่บ่ปลาแดก นัวอยู่บ่
ไว้สุดยอด ย้านบ่นัวก็เพิ่มอีกผงนัว แหม
ตำบักหุ่งสไตล์ไอ้เท่งครับมื้อนี้ <laughs>
ตายไอ้เท่ง โว้ยๆๆๆจับดีๆ เบิ่งปลาแดก
โอ้ปลาแดกคือหอมแท้วะ
ช้อน
หอมดีแหละปลาแดก
นั่นนั่นช้อน
หอมดีเปิดออกมาปลาตองตัวนี้
เบิ่งเบิ่งเกลี่ยเบิ่งกันน่ะ มีมีครบครับปลาข่อก็มี
โอ้ปลาขาวนะ
เอาตัวพอดีเด้อ
นี่เดี๋ยว ตัวใหญ่หลายตัวนี่เนาะ
อืมปลาแดก
มีบ่
เออตัวนี้ก็ได้ไว้สิก
พอดีเลยเนี่ย เป็นแต่นัวใช่ปะปลาแดกนะ แล้วเดี๋ยวก่อนแล้วสีเข้ม
เอาไว้นี่ก่อนเดี๋ยวมันสิเค็ม อันนี้มะบ่บ่มั่นใจปลาแดกบ้านผมปานใดครับไอ้เท่ง เพราะว่ามันปลาแดกคนละสูตรกันครับแต่ละเรือน
เฮ้ยโอ้ย
แต่ผมบอกเลยว่าบ่เค็มปานใด พอดี
นั่นน่ะ โอ้แซ่บคักบัดทีนี้
นี
บอกซื่อซะ
่
มาเบิ่งขัวจั๊กจั่นเลยเด้อ
อืมใหม่เด้
บ่ไหม้ละ
ใส่บกม่วงหลายๆนี่อิ่มกัน
โอ้เป็นตาเผ็ดแต่ว่า
ชิมยาเป็นจั่งใด
มันเข้ากันแล้วเนาะ เครื่องหน่อยโพด
ก็ตำแต่ฝั่งเดียวหลายตำฝั่งพู้นนำแหน่
โอ้เดี๋ยวคนมาหากัน
อืม
จำบ้าบอกว่าค้าขายตำบักหุ่งวะ
บรรยากาศบ้าน
มาบอกว่าค้าว่านี่แหม่
อ๋อเคยขายตำบักหุ่งพร้อมบ่
บ่ล่ะ
บ่
เปรียบเทียบให้ฟัง
ครัวผมก็สิรกรกจักหน่อยครับผมเรือนทันได้แล้ว ต้องหาเงินเฮ็ดจักหน่อยครับช่วงนี้
เทียบไหมนก
เอามา ถ่ายมา
สดเลยเด้อนี่ อ๋อ
โอ้ตักให้คำใหญ่เลยเนาะ
สดเลย
มือสั่น
เป็นไงจางเค็มนัวแซ่บเป็นไง
อืมโอเคครับผม ครับ เดี๋ยวอาจเพิ่นจิโชว์เมนูนี้ครับผม ก้อยจั๊กจั่น ใส่บักม่วง
นี่ เดี๋ยวเอาตำแรกๆก่อน
แดกง่ายครับผมต้มมา
โอ้ยมันอีหลีครับ
อืมเนาะคุย
ยามนี้ยามจั๊กจั่นเลยตอน บ่แม่นซาวบาทหนึ่งบ่ส่ำนี้
บ่รู้บ่ได้ถาม อืม ตำแหลกๆครับผม
ตำแรงบ่ได้ครับมันฟง
แม่น เอาละซั่นน่ะ ได้คุยตัวนำแหน่
เออได้คุยอยู่แล้วทางคุย
<laughs> แต่อาจจะแซ่บอีหลีครับผมพวกพวกก้อยกินกับปอมมื้อนั้นโอ้สุดยอด ใส่ม่วงลงไปครับ นี่ ตำใส่กันครับผม แต่ว่าผิดว่ามันหน่อยเนาะ
แม่น กินพอเจาะเรานี่ล่ะ ลองลองลองชิมเบิ่งแซ่บบ่เมนูนี้ ถ้ามันแซ่บสิพานุ๊กเกอร์ไปหาหาก็ได้
สิใส่แว่นตาแล้วไปหาสายตาบ่ดี นี่ล่ะครับเสียเปรียบหมู่สายตาบ่ดี เขาเห็นอิหยังดีดี มักเหลียวบ่เห็นนำเขาดอก
เฮ็ดอิหยังวะ
จั๊กจั่น อืม ตำให้มันเข้ากันครับ ถึงเวลาการปรุงแล้วครับผม คันไผอยากเบิ่งจุดใดก็ หลีเอาครับ กรอเอา แต่ว่าคันสนับสนุนผมก็เบิ่งให้มันจบคลิปเลยครับผม ข้าวคั่วลงไป
ข้าวคั่ว พริกขั่ว
พริกขั่วครับผม
คือเราใส่พอประมาณก่อน คันเราบ่เผ็ดเราก็ใส่เพิ่ม
น้ำปลาลงไป
ผงนัว
ขาดบ่ได้ครับ มันเฮ็ดให้กลมกล่อมมาก
เกลือเล็กน้อย
มีเกลือในถุง
ใส่เกลือเล็กน้อยครับ เพิ่มความนัว
หน้าตาก็สิเริ่มรับประทานหน่อยครับ เดี๋ยวเราสิใส่ผักหอมเข้าไปนำจักหน่อย
นี่เลย
ผักหอมบ่มี
มาเดี๋ยวผม
บ่เป็นหยังดอกครับ
นั่งไม่จับ
มีมีอยู่ มีอยู่เดี๋ยวไปหา
เอาใส่จักต้นสองต้นไหม
เดี๋ยวไปหา
แต่มัน
นี่ครับผม ลักปลูกไว้อยู่พวกเบี้ยบักหุ่งอยู่หลังเรือนนะครับ แล้วก็มีต้นหอม ปลูกไว้สักสองสามต้นครับ พอได้กิน
บ่มีกินจั๊กจั่นเลย
อื้อหือ เอาพอใส่พอครับ ปลูกไว้หลายอย่างครับ หญ้า เอาไว้ให้งัวก็มีครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับผมใส่ผัก เพิ่มความหอมนิดหน่อย
เฮ็ดเอาเลย
โอเคครับ รอชมตอนกินกันเลยครับ มาครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย
มาชิมชิมชิมตำบักหุ่งก่อนเลย สดคำใหญ่ๆ
ตีชมเลยครับตำบักหุ่ง
อืมแซ่บแล้วเมื่อกี้ส้มเนี่ย
โอ้ยแซ่บคักเลยว่ะ
หันพัดลมมา
ไม่กัน ไหววะเนี่ย
ไป
สุดยอดสุดยอด
นี่ครับพ่อเดี๋ยวครับ
ครับเอาเลยถ้าอยากกินเอาหุ้ง
ของเขา ตำบักหุ่งเนาะ
ตำมุง ไปจักจัน
ตามสบายเลย
โอ้ฝีมือนะครับก็ไปเก่งใช่เลยครับแซ่บ
ว่าใหม่
น้ำเลยจะเอาเมียแบบนี้คนไม่กินกับแซ่บอ่ะ มาครับเรียบร้อยแล้วครับผม ไม่กินเมื่อไหร่ เมื่อกี้กินไงไปบุกโดนครับจนอิ่มครับ ลืมไทย อิ่มมัดแล้วครับผม
มีลืมถ่ายพร้อม <laughs>
โอ้ย ลืมไทยครับผม
กินได้เครื่องนึงอะพี่
อิ่มแมงเลย
นี่ครับก้อยจั๊กจั่น
ก็อยากจะจันทุกแซ่บ คุยใส่อีกคำหนึ่ง มาครับผมบัดนี้สิปิดคลิปแล้วครับผมโทรศัพท์มีปัญหาเล็กน้อยครับไทยกันบ่เต็มที่
เอาคำปิดคลิป
ไอ้อาจคำปิดคลิปวันนี้
คำยังไง
แซ่บอยู่แล้วครับ
อือหือ
แรกๆก็นึกว่า ลืมกดถ่ายหรือเปล่ากดถ่ายอยู่แล้วครับ
แซ่บไป
แต่ฝีมือในการ
แน่นอนครับกินข้าวเที่ยงแซ่บๆหลายๆคน
อยู่คำใหญ่ อยู่คำใหญ่มากนะปิดท้ายนะ
สีบแดกสีบแดกเพ่ง อืม
ไปจักจั่นอีกบาทหนึ่ง เป็นครึ่งๆกัน
หน่อยพอดแต่พอดีแซ่บอืมพอดีกินหอดมัน
แม่ง ไปซอยก่อน
แซ่บครับตำบักหุ่งใส่กับข้าวปุ้นโอ้โห อือหือนี่ครับผม
แน่นอนครับ
คลิปนี้ขอปิดไว้ส่ำนี้ครับผมเพราะว่า โทรศัพท์มันเริ่มเริ่มมีปัญหาครับมันตัดเองไป เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยว